การจีบสาวนั้นไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวแต่มีแนวทางคร่าวๆที่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ดังนี้ สร้างความประทับใจแรกพบ สร้างความประทับใจแรกพบที่ดีให้กับเธอ โดยการยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งกายสุภาพเรียบร้อย และแสดงมารยาทที่ดีพยายามสร้างบทสนทนาที่สนุกสนานและน่าสนใจเพื่อให้เธอประทับใจในตัวคุณ ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น เมื่อได้ทำความรู้จักกันแล้ว ก็ค่อยๆทำความรู้จักกันให้มากขึ้น หาโอกาสพูดคุย และทำความรู้จักกับเธอมากขึ้น พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับความสนใจและไลฟ์สไตล์ของเธอเพื่อที่คุณจะได้หาเรื่องพูดคุย และสานสัมพันธ์กับเธอได้ ให้ความสนใจและใส่ใจเธอ ให้ความสนใจและใส่ใจเธอสังเกต และจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเธอชมเชยเธอในสิ่งที่เธอทำได้ดีและแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเธออยู่เสมอการกระทำเหล่านี้จะทำให้เธอรู้สึกดี และประทับใจในตัวคุณ เป็นตัวเอง อย่าพยายามทำตัวเป็นคนอื่น เพื่อที่จะจีบเธอเพียงแค่เป็นตัวของตัวเอง และแสดงออกอย่างมั่นใจผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบผู้ชายที่เป็นธรรมชาติ และเป็นตัวของตัวเอง อย่าเร่งรัดเกินไป อย่าเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไปค่อยๆใช้เวลาทำความรู้จักกัน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันพยายามทำให้เธอรู้สึกสบายใจและปลอดภัยที่จะพูดคุยกับคุณ อย่ากลัวที่จะบอกความรู้สึกของคุณ เมื่อคุณรู้สึกชอบเธอจริงๆ ก็อย่ากลัวที่จะบอกความรู้สึกของคุณให้เธอรู้บอกเธอว่าคุณชอบเธอและอยากจะทำความรู้จักกับเธอมากขึ้น การแสดงความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมาจะทำให้เธอรู้ว่าคุณจริงจังกับเธอ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเธอสนใจคุณ หากเธอแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ก็แสดงว่าเธออาจจะสนใจคุณอยู่บ้าง ยิ้มให้บ่อยๆ ทักทายคุณก่อน สนใจฟังสิ่งที่คุณพูด ถามคำถามเกี่ยวกับคุณ หัวเราะกับเรื่องตลกของคุณ สัมผัสตัวคุณเช่นจับมือตบไหล่ ยอมให้ความช่วยเหลือคุณ ข้อควรระวังในการจีบสาว อย่าทำตัวเป็นพวกโรคจิตหรือหื่นกาม อย่าพยายามบังคับหรือกดดันเธอ อย่าทำให้เธอรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเธอมากเกินไป การจีบสาวนั้นต้องอาศัยความพยายามและอดทน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องเป็นตัวของตัวเอง และแสดงออกอย่างมั่นใจเชื่อว่า หากคุณทำตามแนวทางเหล่านี้แล้ว คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการจีบสาวอย่างแน่นอน